สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่องยุ้ยพระบ้านนะคะ แล้วก็ช่องพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะ เบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ใช้เบอร์เดียวกันนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นเช้าวันเสาร์นะคะ เดี๋ยวหนูดูนะคะ มีพระนะคะบางท่านปิดพระไว้นะคะ วันนี้ช่วงเช้านะคะ เดี๋ยวหนูไปดูพระนะก็ไม่แน่ใจว่ากลับมาทันหรือเปล่านะคะ เนื่องจากว่าไปรษณีย์แถวนี้ปิดเที่ยงนะคะ แต่ว่าชัวร์ๆเลยก็คือวันจันทร์นะคะ สำหรับลูกค้าหรือว่าพี่พี เอฟ ซี ท่านไหนนะ เป็นลูกค้าใหม่ไม่ต้องกลัวนะคะ เดี๋ยวหนูส่งให้ทุกรายการอยู่แล้วนะคะ มาเรามาเริ่มกันที่รายการแรกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นะนี่ เป็นห่วงในตัวนะคะสำหรับรายการนี้นะ เก่ามากนะคะ เก่ามาก พระสึกหรอนะคะ ผ่านการใช้งานนะ เดี๋ยวนะ นี่พระเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ โอ้ พระเก่าจริงๆ ถ้าหนูดูเป็นหลวงพ่อเดิมนะพี่นะ ด้านหลังเขาทำมาเป็น ลักษณะคล้ายหัวใจ อ่ะ อันนี้หนูใส่ น่า น่า น่าจะเลี่ยมมาก่อนนะคะ น่าจะเลี่ยมมาก่อนนะ ดูจากพระนะคะ เลี่ยมมาก่อนหรือเปล่า แล้วก็เอากรอบออกนะคะ ก็เป็นรอยนะ เพราะว่าลักษณะการเลี่ยมนะคะ ที่เราเคยเห็นนะ ก็มีนะ เลี่ยมกรอบเงิน แล้วก็ เอ่อ เว้นนะคะ เว้นกลางเป็นรูปหัวใจนะ รายการนี้น่าจะเลี่ยมมาก่อนนะคะ พี่นะ ดูจากด้านข้างก็น่าจะแกะกรอบออกจริงแหละเนี่ย พระสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ รายการถัดมานะคะ แร่บางไผ่นะคะพี่ หรือพระผิดตาไม่ทราบที่นะคะ ต้องหมุนช้านิดนึงนะคะ บางท่านนะก็ คอมเมนต์ในช่องนะคะ หน้าช่องนะว่าหมุนพระไวนิดนึงนะคะ ก็ต้องให้ช้ากว่านี้ เราก็ไม่ ไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาให้ชัดที่สุดนะคะ ชัดที่สุดนะ ให้ครบทุกมุมนะคะ รายการไหนพี่ถูกใจนะคะ ก็ลองทักทายเข้ามาพูดคุยสอบถามราคากันได้นะคะ ก็ราคา มิตรภาพนะคะ ราคามิตรภาพกันเองราคาเบาๆนะ อ่า ถัดมาหลวงพ่อเงินนะคะ เนื้อดินนะ ขี้ตาสี่ชายนะคะ พี่นะ อ่า การหล่อสมัยโบราณนะคะ ก็ แล้วแต่พิมพ์นะคะ จังหวะที่เทพิมพ์นะ รอยก้านช่อหรืออะไรด้านล่างก็สำหรับองค์นี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะ ถือว่าเทออกมาหล่อออกมา ลึกนะคะ ลึกนะ พิมพ์ลึกนะคะ ลึกด้านข้างก็จะเห็นรอยตะเข็บตะเข็บนะคะ เห็นได้อย่างชัดเจนนะ ก็ส่วนใหญ่หน้าช่องก็ คอมเมนต์ดีๆนะคะ ก็มีท่านหนึ่งก็บอกว่าติดตามพี่แอดมิน พระสวยอะไรประมาณนี้นะ หลวง ปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวด รายการนี้เดี๋ยวหนูแจ้งราคาแล้วกันนะคะ ก็เอาเบาๆนะ เอาแปดร้อยนะคะสำหรับรายการนี้นะ คมลึกนะคะ ดูใบหน้าหลวงพ่อนะ นี่ ซอกคอลึกนะคะ หนูเอาแค่แปดร้อยนะคะ รายการนี้เป็นเนื้อทอง ทองแดงนะคะ ทองแดง หนูก็เลยกลายเป็น จะต้องเก่งๆนิดๆนะ เนื่องจากว่าบางท่านอาจจะดูไม่ทันนะคะ บอกว่าพลิกไว อ่า ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ พระสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ อือหือ สวยงามนะ ด้านข้างก็เราจะเห็นรอยประกบนะคะ รายการถัดมานะคะ เหรียญหลวงพ่อจันทร์นะคะ วัดบางมอนนะคะ อืม พระคมๆลึกๆแบบนี้เลยนะคะพี่ ด้านข้างของเหรียญ โอ้โห เหรียญนี้สวยนะคะ เราก็จะเห็นรอยประกบของเหรียญนะคะ เห็นได้นะคะ มองด้วยตาเปล่านะคะ แล้วก็คราบขี้เบ้านะคะ ตรงห่วงนะ โห คราบเก่าๆยังมีอยู่เลยนะคะ เอาจริงๆ เอาไม้เขี่ยหรือเหล็กเขี่ยออกนะ ก็จะหลุดนะ แต่เราไม่เขี่ยนะ เราเก็บไว้นะคะ อืม ด้านหลังยันอักขระนะ คมลึกนะคะ ชัดเจนนะ สวยงามนะคะ บอกเลยเหรียญหลวงพ่อจันทร์รายการนี้นะคะรายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญนะคะ พระโสธรเมืองฉะเชิงเทรานะคะ เหรียญปีสองสี่หกศูนย์นะคะ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญลงยานะคะ ลงยาสีแดงนะ องค์พระก็สีเงินนะคะ แล้วก็จีวรทองนะ จีวรเหลืองนะคะ เหลือง สวยนะ โอ้โห ด้านข้างเหรียญนะคะ เราจะเห็นรอยประกบนะคะ เห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ บอกเลยว่าสวยนะ แล้วก็หลังด้านหลังนะคะ ก็เป็นคราบปิ้นนะ ขึ้นมานะคะ เห็นได้อย่างชัดเจน ตัวยันนะคะ ตัวยัน ก็ชัดเจนนะคะ นี่ ด้านข้างเป็นรอย ขอบเหรียญนะคะ รอยขอบตัดเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ หลวงพ่อพรหมนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ อย่างที่หนูบอกนะคะ หน้าช่องเนี่ยด้านล่างนะ ก็จะเป็นรอยขอบตัด ถ้า ติงเพื่อปรับปรุงนะคะ ติงติเพื่อก่อ ใช้คำว่าติเพื่อก่อนะ เราก็ต้องยอมรับนะคะ ปรับปรุงแก้ไขนะคะ เพื่อให้ถูกใจแล้วก็ไปในทิศทางที่ดีนะคะ แต่ว่า อันไหนที่ ดีอยู่แล้วนะคะ เราก็จะพัฒนาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะคะ อย่าง หลายๆท่านนะคะ หนูอ่านนะ คอมเมนต์หน้าช่องนะคะ บางท่านอาจจะยังไม่ได้ถูกใจที่จะซื้อนะ แต่ชมนะ ชมแล้วก็แบบให้กำลังใจก็เยอะนะ เยอะแยะมากมายนะ ที่ไม่ได้ทักไลน์มาเป็นส่วนตัวนะคะ อันนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยนะ มีอยู่ท่านหนึ่งนะ บอกเสียงพี่แอดมิน ติดตามชมทุกวันชอบเสียงมีเสน่ห์ <laughs> หนูก็ยังงงนะ เสียงตัวเองนะ จริงๆเป็นผู้หญิงเสียงห้าวนะ แหบๆนิดนึงนะ ก็ยังงงนะว่าเสียงแบบนี้มัน อาจจะเหน่อนิดๆนะคะ เนื่องจากว่าเป็นสำเนียงของคนตากนะคะ ภาคเหนือตอนล่าง แล้วหนูก็พูดคำเมืองด้วยนะ ก็อาจจะมีเหน่อด้วย คนตากก็เหน่อนิดๆนะคะ เหน่อนิดๆ นี่หลวงพ่อพรหมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เบี้ยแก้นะคะ หลวงพ่อนุ่มนะคะ วัดนางในนะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะ เลี่ยมกรอบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ห่วงหนาๆปึกๆแบบนี้เลยนะคะ สำหรับเบี้ยแก้นะคะ พี่ไม่ต้องกลัวนะ นี่ กันไว้เป็นอย่างดีนะ อันนี้พกติดตัวได้เลยนะคะ พี่นะ จริงๆ บางท่านถ้าหนูเคยเห็นนะ บางท่านก็กัดไว้ตรงเสื้อนะคะ เบี้ยแก้แบบนี้นะ เนี่ยเอาเข็มกัดกัดตรงห่วง บางท่านหนูเห็นใส่คล้ายเชือกนะ เชือกตะกรุด แล้วก็ใส่ไปในห่วงนะคะ พันเอวนะ หนูเคยเห็นนะคะ อันนี้แล้วแต่เราจะพกเลยนะ มีเบี้ยแก้ไว้เป็นดีนะคะ นี่ เดี๋ยวหนูดูนะคะ วันนี้ตัวหนูออกไปดูพระด้วยนะคะ หนูจะดู เดี๋ยวคงได้พระหน้าใหม่มานะคะ เดี๋ยวยังไงก็ ฝากพี่ๆติดตามชมกันด้วยนะคะ อ่ะ ถัดมานะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะ นี่เนื้อเก่าๆกุเก่าๆแบบนี้เลยนะคะดูง่ายมากนะคะ นี่เนื้อด้านข้างนี้ตุบตับเลยนะพี่นะ นี่กุเก่าๆคราบเก่าๆแบบนี้เลยนะคะใครสนใจนะคะเดี๋ยวหนูอย่างที่บอกนะพระช่องหนูนะ ถ้าลูกค้าที่เคยซื้อนะคะก็จะทราบนะคะราคาหนูขายไม่แพงนะ ราคาเบาๆนะคะราคาแบ่งปัน มา รายการถัดมานะคะ เกศชโยนะคะพระเกศชโย เจ็ดชั้นอกตลอดนะคะ นี่ กรอบพระสวยๆแบบนี้เลยนะคะก็ เนื้อเกินนะคะก็จะมีตรงนี้ด้วยนะ ด้านบนก็สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ผิวพรรณวันนะสวยมากนะคะสำหรับพระเกศชโยองค์นี้นะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นฤาษีนะคะฤาษีรายการนี้เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะพี่นะเขียวๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เป็นฤาษีนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นพระผงสุพรรณนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ด้านหลังนะคะ เราจะเห็นนะเวลา เทเข้าไปนะคะแล้วกดนะคะ กดก็จะเห็นรอยนิ้วมือนะคะ หน้าพระสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ถัดมานะคะเป็น หลวงพ่อปานนะคะ ขี่ไก่นะคะ รายการนี้ไก่หางห้าพวงนะคะ หลวงพ่อปาน นี่หน้าพระลึกๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมนะคะ เลี่ยมกรอบให้แล้วนะคะ เลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะ นะถัดมานะคะ ครูบาศรีวิชัยนะคะ ครูบาเจ้าศรีวิชัยเลี่ยมกรอบนะคะ เลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะ รายการนี้อ่าด้านในนะคะต้องแจ้งนะคะว่าเอ่อไม่ได้ปิด พลาสติกหรือไม่ได้เปิดหน้าใช้คำว่าเปิดหน้าอ่า เลี่ยมกรอบข้างแต่เปิดหน้านะคะ พระเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ครูบาเจ้าศรีวิชัยนะคะ พระแห่งเมืองล้านนานะคะ นี่มีความคมนะคะ ใบหน้าหลวงพ่อท่านนะ จมูกปากลูกกระเดือกนะคะโอ้โหลวดลายจีวรนะคะ เห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ เลี่ยมกรอบมาแล้วอย่างดีนะคะ เลี่ยมกรอบมาแล้วอย่างดี เปิดหลังด้วยนะคะ รายการนี้เปิดหน้าเปิดหลังนะคะ ครูบาเจ้าศรีวิชัย นี่ด้านหลังมีรอยจานด้วยนะคะ พี่นะ เราจะเห็นรอยจานด้วยนะ แท้ๆดูง่ายนะคะ แบบนี้เลยนะ อ่า อี พี นี้นำเสนอนะคะ ปิดตาหลวงปู่จีนนะ แข้งหมอนะ รายการนี้สวยมากๆนะคะ นี่วันนั้นหนูเจอเซียนใหญ่มา ก็ พี่เขาแบ่งปันนะคะ แบ่งปันพระนะ เนื้อหาวันนะสวยแบบนี้เลย รายการถัดมานะคะ ชินราชนะคะ อินโดจีนนะ รายการนี้เป็นหลังตรงนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ถัดมานะคะ <coughs> หลวงปู่ศุขนะคะ เลี่ยมกรอบเงินนะคะ เลี่ยมกรอบเงิน แถมนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติก โบราณนะคะ เก่าแล้วนะ กรอบพลาสติกก็ดูเก่าๆนะ แต่ไม่กรอบนะคะ ใช้พลาสติกเหนียวนะพี่นะ นี่พระสวยๆแบบนี้เลยนี่ให้ชมพระใกล้ๆนะคะ โอ้พระผ่านการใช้งานมาบ้างแล้วนะคะ ก็สึกหรอเป็นธรรมดานะ คือพูดง่ายๆว่าก่อนจะเลี่ยมนะคะ ก็คือคงจะใช้งานมาแล้วนะคะ นี่ด้านหลังนะคะ เลี่ยมกรอบเงินนะ อันที่หนูบอกนะ แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนนะ บางท่านบูชามา ออกมาจากวัดนะคะ ได้ก็เลี่ยมเลย หรือใช้การเก็บรักษาอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ไม่ ไม่เอามาแขวนเลย ไม่ใช้เลยนะ เก็บอย่างเดียวนะ พระก็ไม่ผ่านการใช้งานนะคะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ นี่ จุดไข่ปลานี่ชัดเจน รายการถัดมานะคะ ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ หลังแบบนะคะ รายการนี้เป็นพระเนื้อดินนะคะพี่ วันนี้ดูหนูจะพูดน้อยนะ เอื่อยๆบอกไงบอกไม่ถูกนะ <laughs> ให้ชมพระดีกว่านะคะ ให้ชมพระนะ หรืออาจจะตื่นเช้าสองรอบนะคะ ตื่นมาตีสองกว่ารอบหนึ่งนะ คุณเพชรบอกว่าให้ตื่นไลฟ์พระ ตอนนั้นตื่น ตื่นแล้วนะคะ ไลฟ์ไม่ไหวนะ ได้แต่เลียงหน้าพระนะ ลุกอีกทีตีสี่กว่านะ น่าจะจะมีส่วนนะคะ อื่นๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวเดินทางเช้านะคะ อื่นๆนะ วันนี้เลยไม่ค่อยพูดนะ นั่งหลับทางในอยู่ <laughs> พูดเล่นนะคะ ไม่หลับนะคะ อ่ะ ถัดมาหลวงพ่อทานะคะ วัดพะเนียงแตกนะ ช่องหนูเนี่ยเลียวที่สุดแล้ว เอาจริง เป็นตัวตนเป็นธรรมชาติ คือทำอะไรอยู่ก็บอก เอฟ ซี หมดนะคะ บางทีคุณเพชรนอนในห้องนะ คือข้างนอกก็มีห้องไลฟ์นะคะ คุณเพชรไลฟ์ข้างนอกนะคะ เดี๋ยวนี้นะ หนูไลฟ์ในห้องนอนนะคะ มีโต๊ะทำงานอยู่ บางทีก็อาจจะได้ยินเสียงคุณเพชรกลนะ บอกแล้วว่าเลียวมากๆ <laughs> ช่องนี้เลียวนะคะ เลียวเป็นกันเองนะ ต้องขอประทานอภัยนะ เป็นสิ่งที่เสียงที่ควบคุมไม่ได้จริงๆนะ บางทีหนูตื่นมาตีสี่เงี้ย หนูไลฟ์แต่เช้านะ คุณเพชรยังนอนเงี้ย นี่หนูต้องขอประทานอภัยนะ ส่วนใหญ่ก็รู้จักคุณเพชรหมดนะ ในช่องหนูนะคะ ก็ได้เห็นอีกมุมมองหนึ่ง อ่ะ ถัดมาเป็นห่วงเชื่อมนะคะ รายการนี้นะ หลวงพ่อคงนะจ๊ะ เนื้อลงยานะคะ สวยๆแบบนี้เลย โอ้โห พระสวยมากนะคะ หลวงพ่อคง เนี่ย ทั้งสององค์เนี่ย หนูเอาแปดร้อยห้าสิบอ่ะ หนูเอาแจ้งราคาเลย แปดร้อยห้าสิบนะคะ ราคาแปดร้อยห้าสิบนี่คืองดต่อรองแล้วนะคะพี่นะ นี่ด้านข้างเหรียญนะคะ เราจะเห็นรอยขอบตัดนะ เห็นได้อย่างชัดเจน บางท่านบอกไวไปหมุนเหรียญไวนะ หนูอาจจะเป็นคนทำอะไรไวก็ได้นะ บางครั้ง slow life ก็ slow life เลยนะคะ นี่ห่วงเชื่อมนะคะ ลาภผลพูนทวีนะคะ ตัวหนังสือนี่จะเป็นแท่งคมเลยนะคะ ยันนะ ลึกคมนะคะ สวยงามนะคะ แปดร้อยห้าสิบนะ ราคานี้ราคาแบ่งปันเลยนะคะพี่นะ แบบตีราคาเหมารวมนะ คืออยากขายนะ เอาจริงๆส่วนใหญ่นะ เนื้อลงยานะ แบบนี้นะ ก็ต้องขายพันกว่า สองพันกว่ากันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้นะ เขาใช้คำว่าเรียกแขกแล้วกันนะคะ โปรเรียกแขกนะ แปดร้อยห้าสิบ คือโคตรถูก อ่ะ พระหลวงพ่อจงนะคะ วัดหน้าต่างนอกนะคะ เนื้อเหรียญนะคะ สึกๆแบบนี้เลย แล้วก็เป็นพระเนื้อกระไหลทองด้วยนะคะ หลวงพ่อจงนะ นี่พระสวยๆแบบนี้เลยนะคะ โอ้โห มาเดี๋ยวหนูให้ชมด้านข้างนะคะ อือหือ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวหนังสือนะที่ระลึกนะคะ นอกนั้นก็เป็นตัวยันนะคะ เรายังเห็นได้อย่างชัดเจน แท้ดูง่ายเก่าๆหิ่งๆแบบนี้เลยนะคะ ถัดมาเป็นพระกิ่งนะคะ พระกิ่งนะเขย่ามีเสียงนะ หนูเขย่าแล้วนะคะ จะลองเขย่าให้ได้ยินสักหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าพี่เช่าบูชาไปนะคะ แล้วลองเขย่านะคะ มีเสียงนะ อืม หนูโดนโต๊ะ ขอประทานอภัย เรามาอยู่กันที่แถวสุดท้ายแล้วนะคะพี่นะ เกือบองค์สุดท้ายแล้ว นี่ เหรียญนี้ก็สวยนะคะ เหรียญหล่อโบราณนะคะ หลวงพ่อไปนะคะ เลี่ยมกรอบเงินมาแล้วนะคะ พระสวยๆแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าสวยนะ เลี่ยมกรอบเงินมาให้เป็นอย่างดีนะคะ หลวงพ่อไปนะคะ เหรียญหล่อโบราณนะคะ แท้ดูง่ายแบบนี้เลยนะคะ อ่า วันนี้วันหวยออกด้วยนี่นานะ วันที่หนึ่งมีนานะคะ นี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมนะ นี่ลักษณะการเลี่ยมนะคะ อย่างที่บอกนะ ถ้าการเลี่ยม ถ้าเลี่ยมสมัยก่อนนะคะ เขาชอบเลี่ยมเปิดหัวใจแบบนี้นะ ส่วนใหญ่ทำไมเลี่ยมเปิดหัวใจนี่หนูก็ไม่เข้าใจนะ สมัยก่อนนะ อ่ะ รายการสุดท้ายนะคะ หูยาลพบุรีนะคะ เนื้อชินนะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พระหูยาลพบุรีนะจ๊ะ รายการสุดท้ายสำหรับ อี พี นี้นะคะ เมื่อก่อนโอ้โหก็ยังมีนะหน้าห้องยังมีอีกเยอะเลยนะสมัยก่อนที่ไลฟ์ขายใหม่ๆลูกค้ายังไม่ค่อยรู้จักช่องนะ ก็พระเนื้อชินหนูก็ยังขายออกไม่ได้นะคะพระหล่อโบราณพระแบบ สมัยพวกสุโขทัยอะไรประมาณนี้นะคะลพบุรีอะไรอย่างเงี้ย ก็มีลูกค้าอยู่ท่านหนึ่งจำได้นะคะมาเจอนะก็โอ้โห สั่งซื้อไลฟ์รัวๆไปเลยนะคะ เหมือนเหมาเลยนะเอาหลายองค์มากนะคะคือชอบพระเนื้อชินนะ อยู่ทางใต้นะหนูจำได้พี่ผู้หญิงนะคะเป็นพี่ผู้หญิงนะ อ่ะรายการสุดท้ายแล้วนะคะ ท้ายคลิปนะหนูให้ชมช่องทางการติดต่อนะคะก็เดี๋ยวขึ้นไว้หน้าช่องนะคะยุ้ยพระบ้านแล้วก็พระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์นะคะสำหรับวันนี้นะคะใครเสี่ยงดวงนะคะพี่นะก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่กันทุกคนนะคะ ขอให้มีความสุขในทุกๆวันสำหรับวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ